บ่ายวันนี้ เปลวแดดที่ตอนนี้กลายเป็นสีส้มเข้ม ทอแสงมุ่งลงสู่พื้นดิน ทำให้เกิดเปลวแดด กระทบกันระยิบระยับ ทำให้ใบไม้ที่เคยเป็นสีเขียวกลายเป็นสีน้ำตาล พงหญ้าที่เคยเป็นกอ ตอนนี้ล้มลงนอนราบกับพื้นดิน ลมที่พัดเอื่อยพัดพาใบไม้ลงสู่ข้างล่าง ต้นยางนาต้นใหญ่ยืนเรียงรายเป็นทิวแถว ที่ยืนต้นตระหง่านสูงเสียดฟ้าในราวไพร ดอกของมันลอยลู่ลมจากกิ่งข้างบนหมุนติ้วติ้วตามแรงลม ไปตกใกล้หรือไกลขึ้นอยู่กับแรงของลม บางดอกก็หมุนไปไกลจนสุดลูกหูลูกตา มองดูธรรมชาติของป่า มันช่างมีมนต์ขลังเสียยิ่งนัก วันนี้เกรียงนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านหลังจากนำสมุนไพรไปตากผึ่งแดดให้กับผู้เป็นพ่อจนแล้วเสร็จ เกรียงก็นั่งสูบยาใบตอง สายตาเหลือบไปมองสมุนไพรที่นำมาจากในป่าเมื่อเดือนที่แล้ว สมุนไพรที่นำมา ที่เก็บรักษาไว้ มันก็ใกล้จะหมดเต็มที เกรียงก็เลยหันไปทางพ่อที่นั่งเหลาคันเบ็ดอยู่ข้างๆ จึงเอ่ยขึ้นว่า พ่อสมุนไพรมันใกล้จะหมดแล้วนะ แล้วก็สมุนไพรบางตัวก็หมดไปแล้วด้วย ตาศักดิ์ผู้เป็นพ่อแกก็เงยหน้าขึ้นมาหันไปมองสมุนไพรที่ตากอยู่และแกก็ถอนหายใจ แล้วก็พูดขึ้นว่า นี่แหละข้าก็กลุ้มใจ เพราะสมุนไพรบางตัวก็หายากขึ้นทุกที อ้าวทำไมล่ะพ่อ เกรียงหันไปถามผู้เป็นพ่อ ตาศักดิ์ก็อธิบายให้ลูกชายฟัง ก็หมูป่าน่ะสิมันกัดกินสมุนไพรบางต้น บางต้นที่มันกินไม่ได้มันก็เอาจมูกของมัน เที่ยวขุดจนรากของต้นสมุนไพร ลอยขึ้นมาจากพื้นดินนะสิทำให้มันแห้งเฉาตายในที่สุด เกรียงนั่งคิดอยู่สักพักแล้วก็พูดขึ้นมาว่า แล้วเราจะเอายังไงดีล่ะพ่อ ก็อย่างนี้แหละ ที่ข้าคิดอยู่ พ่อคิดว่าพรุ่งนี้พ่อจะชวนเองเดินเข้าในป่าที่ลึกอีกสักหน่อย มันไม่ไกลสักเท่าไหร่หรอกกับพื้นที่ที่เราเคยไปเก็บสมุนไพรในรอบที่แล้ว ช่วงนี้หน้าแล้งเราเข้าไปในป่าใหญ่ ป่ายังอุดมสมบูรณ์พื้นดินก็ยังชุ่มชื้นคงจะมีสมุนไพร อยู่บ้างแล้วนะ พรุ่งนี้เอ็งก็ตื่นแต่เช้าลุกขึ้นหุงข้าว หุงปลาแล้วก็ห่อข้าวไปกินด้วยนะ พรุ่งนี้เราจะไปก่อนไก่ขัน เกรียงเมื่อได้ยินพ่อสั่งแบบนั้นก็ พยักหน้าแล้วก็รับปาก กับพ่อว่าพรุ่งนี้เขาจะต้อง ตื่นแต่เช้าลุกขึ้น หุงข้าวหุงปลา ตาศักดิ์แกเป็นม่ายตั้งแต่อายุของเกรียงได้6 ขวบ ตอนนั้นตาศักดิ์เองก็ยังไม่ได้เป็นหมอประจำหมู่บ้าน เมื่อเมียแกถูกงูกัด แกก็พาเมียไปรักษา กับหมอที่เขาว่ารักษาเกี่ยวกับ เรื่องงูกัด หมองูก็รักษาให้ไม่ได้เนื่องจากพิษงูวิ่งสู่หัวใจ เมื่อไปถึงเมียแกก็สิ้นใจตาย ตั้งแต่นั้นมา ลุงศักดิ์ก็พยายามเรียนรู้ กับพระ ที่วัด ด้านการรักษาคนเจ็บคนไข้ไม่สบายพร้อมกับพระที่วัดให้ตำรามา แกก็มาศึกษา จนรักษา โรคทุกอย่าง พร้อมกับวิชาอาคมบางอย่างจาก พระ ที่วัดให้มาด้วย ก่อนไก่ขันสองพ่อลูกมุ่งหน้าสู่ป่าใหญ่ เมื่อมาได้เลยครึ่งทาง ตาศักดิ์ก็หยุดแล้วหันมาบอกเกรียงผู้เป็นลูกชายว่า เกรียงเอ้ย เราพักกินข้าวกินปลากันก่อนเถอะลูก แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกเดินทางกันต่อ เหลือระยะทางก็ไม่ไกลแล้ว ทั้งคู่นั่งพักใต้ร่มไม้ ตาศักดิ์แกก็ตักข้าวกับหมูเค็มที่แกนำมา วางไว้บนใบไม้แล้วแกก็ทำปากขมุบขมิบ แล้วหันไปบอกลูกชายว่า เอา กินข้าวเถอะ แกหันมาบอกลูกชายของแก สองคนพ่อลูกเมื่อกินข้าวเสร็จ ก็หยิบ ใบตองแห้งพร้อมกับยาเส้นแล้วบรรจงวาง มวน กันเสร็จแล้วก็นั่งสูบจนฟันขโมง ตาศักดิ์ก็เอ่ยขึ้นว่า ไปเถอะ เดี๋ยวเราจะออกจากป่าตรงนี้ อย่าให้มันทันมืด เกรียงเมื่อได้ยิน ก็ก้มหยิบสัมภาระที่นำมาใส่สมุนไพรแล้วเดินตามหลังผู้เป็นพ่อ เมื่อมาถึงแนวเขตชายป่า เกรียงมีความรู้สึกอากาศที่นี่เย็นพิลึก ชวนขนลุก เมื่อเกรียงเงยหน้าขึ้นมองยอดไม้ ต้นไม้แต่ละต้น มันใหญ่ ยืนเรียงราย ส่วนด้านล่างเต็มไปด้วยเถาวัลย์ ที่ห้อยพันกันเป็นเกลียวทั้งเส้นใหญ่และเส้นเล็ก มองไปด้านไหนก็ไม่มีร่องรอยของชาวบ้าน มาโค่นหรือมาตัด ไม้ ออกจากป่า แห่งนี้เลย อ้าวเฮ้ย เอ็งจะยืนมองอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะเว้ย รีบเดินเข้ามาเถอะ ครับพ่อ เกรียงขานรับ สองพ่อลูก ก็สอดส่องสายตามองหาสมุนไพร ก็ไปเจอเอาดงสมุนไพร เกรียงจึงส่งเสียงเรียก พ่อพ่อทางนี้ ตาศักดิ์ซึ่งแกเดินนำหน้าเกรียงไปแกหันหลังกลับมา ตามเสียงเรียก แล้วแกก็เดินกลับมาหาลูกชาย โอ้พ่อ ฉันไม่คิดเลยว่าสมุนไพรในป่าผืนนี้มันจะมีมากมายถึงขนาดนี้ ตาศักดิ์แกก็มองดูสมุนไพร ที่มัน งอกเต็มพื้นแผ่นดิน ใต้ร่มไม้ใหญ่แล้วแกก็ยืนนิ่ง แล้วก็พูดออกมาว่าเออ ช่วยกันเก็บเถอะเร็วๆเข้า นี่มันก็บ่ายโขไปแล้ว เมื่อทั้งคู่ กำลังก้มหน้าก้มตาเก็บสมุนไพรไปได้สักพัก ก็มีบางอย่างวิ่งผ่านหน้าทั้งสองคน ทั้งคู่ก็เงยหน้าขึ้นมามอง ไปรอบๆบริเวณ ว่ามีอะไรวิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้ เกรียงก็เอ่ยขึ้นว่าพ่อ เมื่อตะกี้พ่อเห็นอะไรหรือเปล่า มันวิ่งผ่านหน้าเราไปนาเมื่อตะกี้ ตาศักดิ์แกหันไปมองรอบบริเวณแล้วแกก็พึมพำ เบาๆ เออไม่มีอะไรหรอกรีบเข้าเถอะอย่าไปสนใจมันเลย สักครู่ทั้งสองก็ได้สมุนไพร ตามที่ต้องการแล้วก็จัดยัดลงกระสอบ ผูกมัดปากเรียบร้อยแล้วก็เอาไปวางไว้ใต้โคนไม้ใหญ่ ส่วนตัวเองก็คิดว่าจะนั่งพักสักครู่เพื่อที่จะสูบ ใบตองของแกทันใดนั้น แสงสว่าง ในช่วงยามบ่ายก็ค่อยๆเลือนหาย แสงอาทิตย์ที่เคยส่องแสงผ่านใบไม้เพื่อกำหนดเวลาให้รับรู้ ท้องฟ้าสีครามที่มองไปเหนือทิวไม้ในป่าผืนใหญ่แห่งนี้ได้มีเมฆาเลื่อนมาบดบังด้วยสีเทาเข้ม ทั่วบริเวณผืนป่าแห่งนี้ เสียงอู้อู้ซ่าซ่า ทำเอาต้นไม้ใหญ่ใบลู่ไปตามแรงลม กิ่งไม้แห้งหักดังผงผาง ต้นไม้เล็กๆ พงหญ้า ที่ ขึ้นเรียงรายใต้ต้นไม้ใหญ่ ลมและฝน พาเจ้าต้นไม้เหล่านี้ล้มราบเป็นหน้ากลอง กอไผ่ที่เคยชูคอ เพื่อให้เห็นลำต้นที่สวยงาม ตอนนี้ลำต้นแตกแยกไปคนละทิศคนละทาง ป่าที่เคยสวยงามตอนนี้ กำลังล้มระเนระนาด กิ่งไม้หักโค่น ตอนนี้เหมือนมีฝูงคชสารสัก10 ตัว กำลังถล่มผืนป่าแห่งนี้ ตอนนี้ทั้งลมและฝนกระหน่ำมาอย่างหนัก เสียงอัศนีฟาดลงบนต้นไม้ใหญ่ แสงไฟสว่างจ้าเป็นลำแสงยาว เสียงดังโครมคราม เกรียงนั่งมองรู้สึกว่าตัวเอง กำลังชาไปทั้งตัว ในบรรยากาศที่กำลังอลหม่านอยู่นั้น ในบรรยากาศที่กำลังอลหม่านอยู่นั้น แววเสียงผู้ชายดังมาจากแนวป่า พวกมึงออกจากป่าของกูไปเดี๋ยวนี้ เกรียงเมื่อได้ยินเสียงก็หันไปทางผู้เป็นพ่อ สายตาเหลือบไปเห็น พายุที่กำลังโหมกระหน่ำพัดเอากระสอบสมุนไพรลอยไปตามแรงลม เกรียงเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ก็ทำอะไรไม่ถูก แล้วหันไปเรียกพ่อ เกรียงก็ต้องหยุดเมื่อเห็นผู้เป็นพ่อกำลังยกมือ สองมือขึ้นพนม นั่ง ไร่เวทมนต์คาถา ก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากผู้เป็นพ่อพูดขึ้นมาว่า ข้าไม่ได้เข้ามาเพื่อตัดไม้ทำลายป่าหรือฆ่าสัตว์ในพื้นที่แห่งนี้ ข้ามาเพื่อเก็บสมุนไพรไปรักษาคนที่เจ็บป่วยในหมู่บ้าน เพื่อที่จะยื้อชีวิตของพวกเขาให้รอดพ้นจากความตาย ท่านเจ้าป่าณที่นี้ อย่าพิโรธโกรธข้านักเลย ข้าเก็บไปก็ไม่ได้นำเอาไปค้าขาย หรือขายต่อให้กับใคร ช่วยชาวบ้านเพื่อเอาผลบุญกุศล ก็แค่นั้น เมื่อสิ้นเสียงตาศักดิ์ ลมที่กำลังพัดอื้ออึงกิ่งไม้ที่กำลัง หักเสียงดังโครมครามก็ค่อยๆลดลง เมฆฝนบนฟ้าก็ค่อยๆเลือนหาย สักพักก็เข้าสู่ภาวะปกติเมื่อตาศักดิ์แกลืมตาขึ้นหน้าตาที่เคยมีแววกังวลอยู่บนใบหน้าตอนนี้บนใบหน้าของแกก็มีรอยยิ้มบางๆ ส่วนเกรียงก็มองหากระสอบที่ใส่สมุนไพรตอนลมพัดแรงๆเขาเห็นว่ากระสอบโดนเจ้าพายุพัดพาลอยไปกับสายลม เมื่อเขาเหลือบสายตาไปดูอีกครั้งเขาก็ต้องขยี้ตา เพื่อมองให้ชัดๆอีกรอบ อ้าว กระสอบสมุนไพรยังวางอยู่ที่เดิมนี่หว่า เอ๊ะ มันอะไรกันล่ะนี่ เขายืนทำหน้างงๆสักพัก ก็ได้ยินเสียงผู้เป็นพ่อพูดขึ้นมาว่าไอ้เกรียงเอ้ย เรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวก็มืดค่ำนะ มันจะดึกดื่นเอาถึงบ้าน เรารีบกลับกันเถอะ เกรียงเมื่อได้ยินตาศักดิ์ผู้เป็นพ่อพูดก็ไม่รีรอ รีบยกกระสอบสมุนไพรขึ้นบ่าแล้วรีบจ้ำอ้าว ออกจากผืนป่า ตรงนี้ทันที เพราะเกรียง ต้องการที่จะออกจากป่าผืน ที่ป่าตรงนี้ให้เร็วที่สุดเพราะในผืนป่าแห่งนี้ มันมีอะไรที่ชวนให้เขาขนหัวลุก มาตลอดตั้งแต่ก้าวแรกที่เขาเหยียบผืนป่าแห่งนี้ เมื่อสองพ่อลูก เดินมาได้ครึ่งทางเกรียงก็ได้หันไปมองดูผู้เป็นพ่อก็เห็นใบหน้า ของผู้เป็นพ่อรู้สึกอ่อนล้าเกรียงจึงเอ่ยขึ้นว่า พ่อ หยุดพักก่อนเถอะ หายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวค่อยเดินต่อก่อนแล้วกัน ช่วงนี้นั่งพัก ดื่มน้ำกันก่อนเถอะ เกรียงก็ยก ถุงสมุนไพรลงวางแล้วก็ ส่งน้ำให้กับผู้เป็นพ่อ เมื่อพ่อดื่มน้ำเสร็จ ก็ส่งกลับมาให้ เจ้าเกรียงมันเกรียงเมื่อดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็วางขวดน้ำลงแล้วก็ถามผู้เป็นพ่อขึ้นมาว่า มันเกิดอะไรขึ้นในป่าแห่งนั้นหรือพ่อ ตาศักดิ์ก็ตอบลูกชายมาว่า ก็เจ้าป่านะสิเขาคิดว่าเราจะมา ล่าสัตว์บุกรุก ตัดต้นไม้ในป่าผืนนี้นะสิ ท่านก็เลยพิโรธเลยสำแดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆนานา เพื่อเตือนพวกเราสองคน ไม่ให้มาเหยียบผืนป่าแห่งนี้อีกละสิ พ่อเลยส่งกระแสจิตไปบอกว่า พ่อมาดีพ่อไม่ได้มาร้าย ก็ขอโทษขอโพยกันไปแล้ว ว่าเราไม่ได้มาดูหมิ่นดูแคลนท่าน ท่านก็คงเข้าใจเหตุผล ที่พ่อให้ แก่ท่านไป เกรียงก็เลยเอ่ยขึ้นว่า อ้าวพ่อ แล้วต่อไปเราจะไปหาสมุนไพรที่ไหนกันล่ะพ่อ ตาเกรียงแกก็ยิ้ม แกก็บอกว่าเราก็มาที่ป่า แห่งนี้อีกนั่นแหละ เพราะพ่อขอกับเจ้าป่าไว้แล้ว พ่อ แต่ฉันกลัวนะพ่อ ศักดิ์ก็ ทำหน้าแบบ กล้ากล้ากลัวกลัว ตาศักดิ์ก็ตอบไปว่าเอ้ยเองไม่ต้องกลัวหรอกเว้ยมันไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว หลังจากนั้นสองคนพ่อลูกก็เดินทาง กลับถึงบ้านในค่ำของวันนั้นหลังจากนั้นมาสองคนพ่อลูกก็ได้มาเก็บสมุนไพร ในผืนป่าแห่งนี้โดยไม่เกิด เรื่องร้ายๆ ขึ้นมากับพวกเขา สองคนพ่อลูกนี้อีกเลย